จำได้เลย วันนั้นมือเย็นเฉียบ เหงื่อออกเต็มฝ่ามือ ใจเต้นแรงมากเหมือนจะหลุดออกมา ตอนนั้นฉันต้องขึ้นไปพูดต่อหน้าคนเป็นร้อย ฉันกลัวมาก กลัวว่าจะลืมบท กลัวว่าจะพูดผิด กลัวไปหมดทุกอย่าง ก่อนขึ้นเวที ฉันเห็นพี่คนหนึ่งเดินเข้ามาหา เขาบอกว่า รู้ไหม ทุกคนก็เคยกลัวเหมือนกันแหละ ไม่มีใครเกิดมาแล้วเก่งเลย เขาบอกให้ฉันหายใจลึกๆ แล้วคิดถึงเหตุผลที่ฉันมาอยู่ตรงนี้ คิดถึงคนที่รอฟังเรื่องของฉัน ตอนที่ฉันก้าวขึ้นเวที แสงไฟสาดส่องมา ฉันเห็นสายตาของผู้คน ฉันสูดหายใจลึกๆ แล้วเริ่มพูด แรกๆก็ติดขัดบ้าง แต่พอพูดไปเรื่อยๆ ฉันก็เริ่มมั่นใจขึ้น เสียงของฉันดังขึ้น ชัดเจนขึ้น ฉันเริ่มสนุกกับการพูด พอพูดจบ ฉันรู้สึกโล่งอย่างบอกไม่ถูก ฉันทำได้แล้ว ฉันเอาชนะความกลัวได้แล้ว พี่คนนั้นเดินเข้ามาตบไหล่เบาๆ แล้วบอกว่า เห็นไหม ทำได้ดีมาก สิ่งสำคัญที่สุดคือการเตรียมตัวให้พร้อม ฝึกซ้อมบ่อยๆ และจำไว้ว่าทุกคนล้วนมีความกลัว แต่เราสามารถเอาชนะมันได้ แค่เรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันเท่านั้นเอง